เอาจริงๆพระนี่คือผู้นำด้อมส้มที่แท้ทรู <laughs> ก็มีด้อมส้มอยู่ สามหมื่น แห่งกว่าทั่วประเทศ แต่จริงๆคนละส้ม ความรู้สึกของคนที่อั้นมา แปดเก้า ปี แล้วรู้สึกว่ากำลังจะได้ประชาธิปไตย แล้วรู้สึกว่าไม่ได้อย่างที่ควรจะได้ ก็ต้องคงต้องบิณฑบาตให้ยึดหลักสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น freedom of speech freedom of thought โดยที่ ทำยังไงให้มันเป็น non-violent ให้มันไม่รุนแรง เกิดมาเชื่อว่าเราสร้างการเปลี่ยนแปลงได้โดยลุกขึ้นอย่างกล้าหาญแต่ไม่ได้ระรานใครให้เดือดร้อนจนเกินไป แต่ในการลงมือทำแบบนั้นก็ต้องระวังด้วยว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำขอให้มันเป็นไปเพื่อความยุติธรรม ไม่ใช่เราก็สร้างอธรรมให้เกิดขึ้นอีกทีหนึ่งเหมือนกัน บทเรียนในอดีตอาตมาว่ามันเห็นมันสะท้อนให้เราเห็นแล้วว่าในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมาการที่เราเหมือนกับอยากจะได้ประชาธิปไตย แล้วเราก็แสดงกำลังของเรา แต่ในขณะเดียวกันด้านหนึ่งมันก็ทำให้หลายๆอย่างมันปั่นป่วนไปหมด ฉันก็คงจะชวนใช้ความรู้แล้วก็ขับเคลื่อนกันในการแบบที่เคารพ ทั้งในแง่ของกฎกติกาของสังคม แต่ในขณะเดียวกันถ้ากฎกติกาอะไรที่มันไม่เอื้อต่อความเป็นธรรมในสังคม ก็ช่วยกันเปลี่ยนแปลง หลวงพ่อสมเด็จพระโฆษาจารย์ประยุทธ์ประยุทธ์โตเนี่ยท่านเคยเตือนไว้ว่าประชาธิปไตยเนี่ยมันตัดสินความเห็นได้ แต่มันตัดสินความจริงไม่ได้ มันก็ต้องระวังคำว่าอวิชชามหาชน ต้องระวังมากครับเพราะแม้กระทั่งคนที่ณวันนี้ คิดว่ายืนอยู่ข้างประชาธิปไตย แต่ถ้าเกิดไม่ระวังด้านหนึ่งคุณกำลังจะเอาความเห็นของคุณมากำหนดทุกอย่างให้เป็นไปตามทิศทางที่ตัวเองอยากจะเห็น และสังคมจะอยู่ไม่ได้ถ้าทุกคนก็ทำแบบนั้น สิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่เรารู้อยู่แล้ว คำถามคือกลไกอะที่เราจะสร้างเราจะคลี่คลาย กลไกบางอย่างในบ้านเมืองเรื่อง สองร้อยห้าสิบ เป็นต้น ก็เป็นกลไกที่เราเห็นอยู่แล้วว่ามันสร้างปัญหาแน่ๆ มันออกแบบมาเพื่อป้องกันปัญหาบางอย่างในมุมของคนบางคน แต่ในขณะเดียวกันมันก็สร้างปัญหาให้กับสังคมส่วนใหญ่และการขับเคลื่อนในเรื่องของประชาธิปไตย ปัญหาบางอย่างอ่ะพอมันสางไปถึงสาเหตุมันไปไม่ได้ พระเจ้าก็แนะนำว่ามันมีวิธีที่เรียกว่าเหมือนเอาหินทับหญ้า ก็คือเมื่อมันมีปัญหาแล้วหาข้อยุติไม่ได้ ก็พักมันไว้ก่อน จะเรียกว่าปิดสวิตช์ไม่รู้มันจะเข้ากับสถานการณ์หรือเปล่า แต่ประเด็นคือมันมีวิธีการ แต่ว่าเราต้องจริงจังกับการจัดการในเรื่องวินัยนี้ ตัวเราเองบางทีพยายามจะสร้างสร้างวิธีการแก้ปัญหาหนึ่ง แต่กลับอาจจะสร้าง สาเหตุของปัญหาใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมขึ้นก็ได้ ฉะนั้นในมุมแบบนี้เราว่ามันต้องอาศัยความรอบคอบ และถ้ากลับไปที่หลักพุทธศาสนาก็คืออยากให้ไปด้วยความรู้ตื่นแล้วก็เบิกบาน อาศัยเมตตาและก็ปัญญาไปด้วยกัน นั้นในมุมอาตมาถ้ามันสามารถปลดล็อกตรงนี้ได้ไม่ว่าโดยวิธีการใดที่ผ่านการใคร่ครวญพิจารณาด้วยกันแล้วเนี่ยอาตมาก็คิดว่าควรจะพยายามทำด้วยสติและปัญญาแล้วก็ขอให้เห็นว่าไอ้ความตั้งใจเดิมของเขาแม้วันนี้จะเห็นแล้วว่ามันสร้างปัญหาก็ขอให้รู้ว่าด้านหนึ่งเขามาจากเจตนาดีในเมื่อเจตนาดีแล้ววันนี้มันไม่ work ก็ปรับปรุงแก้ไขคนเราเรียนรู้จากอดีตได้ หนึ่งครั้งที่พลาดเธออาจไม่รู้ผิดแล้วเป็นครูรู้อยู่แก่ใจหนึ่งครั้งที่ผิดจงคิดแก้ไขผ่านแล้วอย่าผ่านไปจดจำไว้เป็นบทเรียนสิบเก้ากรกฎาคมนี้ผู้ที่มีอำนาจในการเลือกนั้นก็อาจจะช่วยปลดล็อกอันนี้ก็ได้ครับ